อีกวัดหนึ่งที่ใหญ่ มากๆ โอ้โห ทุกคน
นะครับโดยการปลุกเสกอธิษฐานจิต
ทำไมสวยขนาดนี้
อธิษฐานใจ นะ
โอ้โห
พระสงฆ์ทรงจะมาสัพพะเนรานุเถระ
อ่าทุกคน
ได้
ภาพแบบนี้
นะ แล้วก็ ยังมีใบโพ
คือแบบสวยเลย
นะ เอ่อโพเงินโพทองโพพ่อโพแม่เรา นะครับ
พระใหญ่
ก็
นี่เรามารู้แล้วนะ
มาทำบุญร่วมกัน นะครับกับทางวัด นะ แล้วก็โพสองนะครับนะวันนี้ก็
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่อ่าวัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั่นเองนะทุกคนซึ่งคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนเข้ามาชมอ่าความสวยงาม อ่าเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งของอ่ากรุงเทพมหานครของประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดอ่าอีกวัดหนึ่งที่ศูนย์มักมากๆเลยมักจะมาเลิศชมภาพบรรยากาศข้างในแล้วก็มาเบิ่งนักท่องเที่ยวว่าอ่านักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวหลาย อ่าส่ำใดนะปัจจุบันนี้ก็วันนี้วันนี้มื้อนี้ก็จะเป็นวันอ่า วันที่สิบสองนั่นเองทุกคน พรุ่งนี้ก็จะเล่นสงกรานต์กันเต็มที่ ศูนย์กะซื้ออ่าตั๋วเข้ามาข้างในนะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นคนไทยเข้าฟรีนั่นเองอ่าค่าตั๋วก็สองร้อยบาทนั่นเองนะ เอาเป็นว่าก่อนจะ อ่าไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมอ่า กด ติดตาม กดกริ่ง กดไลค์ให้ในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป ไปเดี๋ยวซุนจะพาทุกคนอ่ามาชมร้านในกันเลย สำหรับตอนนี้ซุนก็อยู่ที่อ่าลานนาของอ่า ของวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพธิ์นั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่อ่าสวยงามมากๆเลย ถ้าว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวอ่าต่างประเทศก็เราก็ต้องเสียอ่า ค่าเข้าชม ต้องซื้อตั๋ว อ่าใบละสองร้อยบาทนั่นเองนะ ส่วนคนไทยเข้าฟรี อ่าส่วนนักท่องเที่ยวมื้อนี้ก็ถือว่าเริ่มทยอยเข้ามาเที่ยวกันหลายเพราะว่าร้านนอกจะมีอ่า อ่ารถทัวร์ นักท่องเที่ยวที่เขาอ่าเดินทางมา อ่าชมวัดโพธิ์หรือว่า แถวๆย่านสนามหลวงนะ สวยงามจริงๆ นี่ก็จะมีอ่า ไกด์ อ่านำเที่ยวของอ่า ชาวต่างชาตินะทุกคนบางทีทุกคนงามมากๆเลย โอ้โห ช่างสวยงามซะเหลือเกิน ตรงนี้ก็จะมี พระเจดีย์นะทุกคน ซึ่งซึ่งวัดโพธิ์เป็นอ่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์เยอะที่สุดในประเทศไทย ลานในก็ จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ซึ่งแบบสวยจริงๆ โอ้โห ดูหลังคาที่ทุกคน ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะทุกคน คนญี่ปุ่นคนเกาหลีเนี่ย เขาจะมาเที่ยวกัน เยอะแยะเลย ซึ่งเห็นแล้วชื่นใจแทนคนไทยจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าที่ศูนย์เข้ามาเมื่อกี้เนี่ยทุกคน สวย สวยทุกจุดนะทุกคน เราจะบอกว่าสวยทุกจุด ตรงนี้ศูนย์ไม่รู้ว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นอ่าศาลของ น่าจะเป็นอีกแบบคล้ายๆศาลของคนจีนนะ ข้างหน้าก็จะเป็นพระพระพุทธรูป แต่วันนี้ศูนย์จะพาทุกคนไปอ่าชมพระใหญ่นะทุกคน พระนอน ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะ ซึ่งพระนอนองค์องค์ที่ศูนย์จะพาทุกคนไปชม ว้าว ทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะ ว้าว นักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายรูปอยู่จุดนี้ก็เยอะนะทุกคน ถ่ายกับพระพุทธรูป โอ้เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กัน จุดนี้ก็จะมีอ่าแบบนี้ทุกคน ใหญ่มาก บ้านศูนย์ ถ้าเป็นแบบนี้จะเรียกสิมนะ สิมที่มีพระพุทธรูปอยู่ข้างในแล้วก็ให้อ่าคนไปกราบไหว้ ตรงนี้เหมือนอยู่เยาวราชหรือเปล่าเนาะเนี่ยเราเดินมาจุดจุดนี้กันอืมพระเจดีย์โอ้ทุกคนมุมนี้สวยมากเลย นี่ทุกคนมุมนี้สวยมากเลย สวยจริงๆ ไม่น่านักท่องเที่ยวเขาชอบมาเที่ยวอ่าชอบเข้ามาชอบเข้ามาวัดโพนะส่วนเห็นนะแต่ละครั้งอ่ะอ่านักท่องเที่ยวอ่าเข้ามาวัดโพกันเยอะเลยโอ้โหทุกคน ดูทุกคนอ่าพระเจดีย์ข้างหน้า ซึ่งอ่าวัดอ่าวัดโพนี่โดดเด่นด้วยพระเจดีย์นะเป็นพระเจดีย์อ่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์ที่เยอะที่สุดในอ่าประเทศไทยเลย งามจริงๆ พี่น้องเอ๋ย ซูนได้เข้ามาข้างในของวัดโพธิ์อีกครั้งหนึ่งก็ อ่า ที่ว่าประทับใจมากๆที่ได้มาเห็นอ่าความสวยงามสถาปัตยกรรม และก็วัฒนธรรม อันแบบวัดศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยที่ทุกคนด้านหลังของวัดศูนย์จะเป็นอ่าพระเจดีย์ที่อ่า สวยมากๆเลย ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ก็สวย สวยทุกจุดนะทุกคน เดี๋ยวซูนจะพาทุกคนชมแบบรอบๆของอ่าวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพธิ์อ่าแบบ จะเยอะหน่อยนิดหนึ่งวันนี้เพราะว่าซูนจะทำคลิปยาวๆเอาเพื่อแบบให้พี่น้องทุกคนได้อ่าชมความสวยงามแบบ ได้แบบทั่วถึงนั่นเองนะทุกคน อยากจะบอกว่าพี่น้องเอ๋ยซูนได้เข้ามาสัมผัสสถานข้างใน แบบโอ้โหแบบ ประทับใจมากๆพี่น้องที่ได้มาอ่าวัดโพธิ์ งามอีหลีเด้อพี่น้องเอ๋ยเบิ่งติ เบิ่งความสวยงามพี่น้องเอ๋ยมีพระเจดีย์ที่แบบ สวย สุดๆเดี๋ยวซูนพาทุกคนมาชมร้านนี้กัน ร้านนี้ก็จะอ่า มีพระพุทธรูปนะทุกคนเนี่ย พระพุทธรูป เรียงกันเป็นแบบนี้ สวย ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นอ่า มีแบบนี้ทุกคน ที่เขาเรียกว่าพระเจดีย์หรือเปล่าเนาะ แล้วซูนก็อ่าจะเดินไปยังอ่า พระพุทธรูปนอนนะทุกคน องค์ใหญ่มากเลย แต่ซูนยังไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนนะ เดี๋ยวต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนทุกคนชมความสวยงามของอ่า วัดโพธิ์ก่อนนะ เพราะว่าวัดโพธิ์จะเป็นวัดที่อ่าอีกวัดหนึ่งที่ใหญ่ มากๆ โอ้โห ทุกคน
นะครับโดยการปลุกเสกอธิษฐานจิต
ทำไมสวยขนาดนี้
อธิษฐานใจ นะ
โอ้โห
พระสงฆ์ทรงจะมาสัพพะเทรานุเถระ พระสังฆาธิการ นะครับ
พี่น้องเอ๋ยพระเจดีย์
ที่เรา นาคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเคยกันดีรวมไปถึง
องค์สูง
นาพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส
นี่ก็จะมีอ่า
นะครับและก็คณาจารย์ต่างๆนะครับที่ได้
เป็นแบบรูปปั้นของคนจีนนะทุกคน
มานั่งปลุกอธิษฐานจิต นะครับ นั่งปลุกอธิษฐานจิตด้วย นะครับเนาะ แล้วก็วันนี้ นะเดี๋ยวเวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับก็ นะทางคณะนักบุญนะครับเนาะ ทีมงาน ว่าวโบราณ นะสิบนาฬิกาเป็นต้นไป นะจะมอบว่าวให้กับทุกท่านนะครับเนาะ ที่มาร่วมบุญมาร่วมงาน
อืมทุกคนตรงนี้ก็จะมีพระเจดีย์ใหญ่นะทุกคนที่อ่าเรามองเข้ามา
นะหรือว่าจะชมการสาธิต นะ
อ่าจาก
การทำว่าวเนี่ยพี่น้อง
หน้าทางเข้านะจะเห็นเลยแล้วเราไปดูตัวจริงทุกคนใหญ่เลย
นะเรียนจบดูจบก็
ใหญ่แล้วก็สูง
สามารถเอาไปประดิษฐ์เอาไปใช้ได้เลยนะ แล้วก็ยังมีถวายสังฆทานพี่น้องจ๋า เนี่ยหลายท่านถามหากันมาเยอะ นะครับ
โอ้โห
หลายท่านถามหากันมาเยอะ
อ่า
นะ
แล้วเข้าไปดูกัน
นะถ้ารถไม่หมดใช้ไม่หมดยกให้จ้ะ นะเอาไปพรม นะรถพรมบ้าน นะพรมพ่อพรมแม่ปู่ย่าตายาย นะบรรพชนเปตุชนเราพรมได้หมดจ้ะ
ตรงนี้เขาก็จะปูเป็นผ้า
เออ นี่เอาไปพรมได้
ผ้าแบบนี้
นะ แล้วก็ ยังมีใบโพ
คือแบบสวยเลย
นะ เอ่อโพเงินโพทองโพพ่อโพแม่เรา นะครับ นี่โพเงินโพทองโพพ่อโพแม่
เขาก็จะจัดงานนะทุกคนจัดงานอ่า
นะ ให้เราเขียนชื่ออธิษฐาน
จัดงานเล่นว่าวกันก็จะมีนะ
นะครับ ฝากดวงจิตฝากดวงชะตา นะครับเอาไว้กับพระพุทธศาสนาเรา จ้ะ เอาร่วมกันร่วมกัน นะกับทางวัดนะครับเนาะเออ จากท่านที่มาแล้วต่อพระป่าสักคนละใบนะจ๊ะเนี่ยพระป่าลอยฟ้านะ เออพระป่าสักคนละใบ นะ สิบยี่สิบได้หมดเลยจ้ะเนี่ยพระป่าตรงนี้ นะ เออเราต่อไว้ นะเนี่ยพระป่าต่อเงินตรงนี้เลยจ้ะพระพยาแดงแก่นา คุณที่อาและตามคุณชีวิตตน อยู่ก็ดีไปก็ดีพุทโธ ลาลาโอเพียงมวย เออเอาใช้สิทธิ์เขาด้วยลูกใช้สิทธิ์เขาด้วย นะเอาได้ใช้เสร็จนะ แล้วก็อย่าลืมไปรับน้ำมนต์นะ น้ำมนต์ร้อยแปดเมตร เอ่ออันนี้เป็นหัวเชื้อเนี่ย นะ ได้รับน้ำมนต์แล้วเราจะเป็นผู้ที่ น้ำไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน น้ำหมดเพราะพ้นโศกหมดโรคพ้นภัย นะ อ่า บ่ร่วมพุทธไทยร่วมกัน นะครับกับทางวัดเรา นะ เอามาต่อไว้ต่อไว้จ้ะนะ อ่ามาเป็นนะ
อ่าตรงนี้ก็จะมีอ่าสรงน้ำพระนะทุกคน
อ่าส่งน้ำพระรดน้ำขอพร
อ่าตรงที่อ่า
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและก็กิจกรรมต่างๆนะครับของทางวัด
ข้างหน้าก็จะเป็นอ่าพระพุทธรูป องค์ใหญ่นั่นเองนะทุกคนอยู่ข้างในนะและตรงนี้ก็จะมีอ่า
นะก็มีให้พี่น้อง
สรงน้ำพระ
ได้ร่วมบุญได้ร่วมสนุกกัน เยอะแยะมากมาย นะครับแล้วเราก็ได้ทำบุญด้วย ร่วมกันด้วยกับทางวัดเรา นะครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวอ่าศูนย์พาทุกคนเข้าไปชมด้านข้างในก่อนนะทุกคน
นะงานเราก็จะหมดนะ
อ่าไปชมอ่าพระพุทธรูปใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาสรงน้ำพระกัน
ในเวลาสามทุ่มโดยประมาณ นะครับเพราะว่าวัดเราเป็นพระรามหลวงก็บางที นะเสียงดังมากไม่ได้นะ นะจะมีการสาธิตทำว่าวนะครับเนาะ
ไปทุกคน ตอนนี้ศูนย์ก็
แล้วก็ สิบนาฬิกาโดยประมาณก็จะแจกว่าวเนาะ
ถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเขาก็ให้อ่า สะพายกระเป๋านะทุกคนเพื่อใส่รองเท้าเราเองนั่นเอง
ให้กับพี่น้องเราว่าญาติโยมกัน เป็นของขวัญของฝากเนี่ย เป็นของขวัญของฝากนะครับก็ได้สาธิตดูกัน
นี่ทุกคนที่ศูนย์มาพูดว่าพระใหญ่นะใหญ่มากเลย
นะครับเนาะ
นะ โอ้โห
มาเลยจ้ะร่วมกันร่วมกันพี่น้อง นะท่านใดอยากมีศรัทธาก็
พระใหญ่ นี่เรามารู้แล้วนะ
มาทำบุญร่วมกัน นะครับกับทางวัด นะ แล้วก็ตรวจสอบนะครับนะแหวนเงินก็
เขาห้ามจับห้ามสัมผัสนะ
ในคอ นะเป๋าตังโทรศัพท์มือถือท่านด้วย นะครับ อ่า นะตรวจสอบเป๋าตังโทรศัพท์มือถือท่านด้วยนะครับเนาะ
นักท่องเที่ยวเยอะเลย
ว่า เราพกติดตัวไปได้ งานเยอะดีหรือเปล่านะครับเนาะ อ่ามาทำบุญร่วมกัน นะ ต่อสายไฟนะครับเนาะต่อสายไฟเนาะได้รับการ นะตรงนี้เลยจ้ะ เอามาพูดไปแนะนำตัวด้วยนะ จากที่จะมาก็
ไปทุกคน
ร่วมกัน
เดินต่อ
นะ เราเป็นได้ใจโยมนะครับ กับทางวัดเรา นะ เป็นโชคเป็นลาภชีวิต นะครับ มาแล้วก็อย่าลืมกราบพระด้วยประการทั้งปวง นะครับ รับส่งน้ำบริการนะพี่น้องนะ รับน้ำมนต์ก็รับแถวได้เลยจ้ะ รับแถวได้เลย นะครับ
ก็จะมีตู้บริจาคนะทุกคนนี่มีตู้บริจาคอยู่
ทางวัดเรา นะครับเนาะ
นักท่องเที่ยวก็มาเยอะ
ญาติโยมนะ ขอที่ญาติโยมนะ
You said you were a tourist at the Elephant. We we went we went there.
ข้างในก็จะมีการปรับปรุงก่อสร้างอยู่
อ่าถ้า
อันรูล่างข้างบนพี่น้อง ข้างบนก็สวยมาก โอ้ ตรงนี้คือเท้า เท้าของพระพุทธรูปนะทุกคน ใหญ่มากเลย ห้ามจับห้ามสัมผัสนะทุกคน โอ้โห ลานผาเท้าใหญ่เลยทุกคน แล้วก็จะมีลวดลาย แล้วก็จะมีลวดลายแบบนี้ นี่ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ
ได้จ้ะโอ้
ตรงนี้ก็จะมีหยอดเหรียญนะทุกคนน่าจะเป็นเหรียญสตางค์ซุนเคยมาหยอดละอันหนึ่ง
เออ จ้ะร้อยใส่ร้อยเลยพี่สาวใส่ช่องร้อย อ่าเราจะไปเป็นบริวารไว้ที่สิบไม่ได้เราต้องใส่ร้อย เอามาอีกร้อยบาทโอ้ชื่นใจ เออ
ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
แต่ไม่ใช่นะ คุณอาจารย์นะ นะหลวงพ่อพระอาจารย์เราดูนะจ๊ะ น้ำอบนอกน้ำอบแท้ๆเลยจ้ะวันนี้น้ำอบนางลอย นะ สามสิบห้าบาทสามขวดร้อย
โอ้โหทุกคนด้านนี้สวยเลยทุกคน
พุทธโภลา บารมีโอเพียงรวย เออ เอมา ต่อไว้ มาร่วมกันร่วมกัน จ้า อ้าว จ้าเอาไปต่อก่อนที่สามมีขายของที่นี่ยังไม่มี นะ สัญลักษณ์ของวัดพระเชตุพนเราไม่ได้นะ นี่ต่อตรงนี้อาจารย์จะเชิญเชิญเลย นี่สายอยู่ตรงนี้ไงนี่ไง โอ้ตาย เออ จ้า
โอ้ข้างนอกคนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอาร้อยใส่ร้อยร้อยใส่ร้อยอย่าไปใส่ยี่สิบแล้วไปเป็นบริวารเขา เออเราสิ่งวัดพระเชตุพนต้องมีนะเนี่ยหลวงพ่อพระนอน
ออกมาแล้วออกมาก็จะมีอ่า
ทำจากผงหอมสิบทิศเนี่ย
ตะกร้าใส่สัมภาระนะหรือว่าใส่กระเป๋า
เออ ร้อยต่อร้อยนะ พุทโธโคการลาบเงินมีเรียนเก่งแล้วโอเที่ยงรวย
ตรงนี้ก็จะมีอ่าร้านขาย
นะ อาพี่สาวสอดใส่ร้อยเลยนะ
อ่าขายอาหารนะทุกคนแล้วก็จะมีอ่าร้านขายเสื้อผ้าแบบนี้เสื้อผ้าที่อ่า
นะใส่ช่องร้อยเลยจ้ะ อ่าใส่ช่องร้อย ได้จากช่องไหนก็ได้
อ่าลายช้างเสื้อผ้าลายช้างที่อ่าเล่นสงกรานต์กันแล้วก็จะมีหมวกมีอะไรหลายๆอย่างและตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายน้ำ
ช่องใหม่ช่องเก่าได้หมดนะจ๊ะ แต่ขอให้มันเป็นสีเดียวกันเลย นะ เออต่อไว้ต่อไว้ นะ อ่าเนี่ยน้ำอบนางลอยหอมฟุ้งเลยพี่น้องขวดสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยใช้ไม่หมดเอากลับบ้านไป อ่าใช้ไม่หมดเอากลับบ้านยกให้ยกให้ นะไม่ต้องเอามาคืนที่กองอำนวยการ นะเขาบอกว่าใครก็แล้วแต่ นะที่ได้บูชาน้ำอบน้ำปรุง นะถวายกับองค์พระสัมมาพุทธเจ้าแล้ว จ้า <laughs> เออนี่
สงกรานต์วัด
นะเขาบอกบูจะถูกจะแพงอยู่ที่แรงศรัทธาเนาะ
พระเชตุพน
จ้า เอาไปคัดเอาเอง จ้าสาธุ ทำบุญกันไว้ทำบุญกันได้ นะครับด้วยการทำบุญกันไป นะครับ นะ จากสิ่งมงคลต่างๆนะครับก็จะตามติดเราไป
คนเยอะเลยทุกคน
นะจะทำอะไรก็ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนเราก็แค่ก็ต้องติดปัจจัยที่ปลายโพ
นักท่องเที่ยวเยอะ ว้าพี่น้อง พวกนักท่องเที่ยวมา มาเยอะมากๆเลยกำลังหลั่งไหลเข้ามา
นะครับ
เที่ยว
ติดปัจจัยที่ปลายโพไป
วัดโพธิ์กัน
นะ เอาใครจะต่อเงินนะมาเลยจ้ะ นะพระป่าต่อแบงค์พระป่าต่อเงิน นะร่วมกันกับ
เอาล่ะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ศูนย์กับพาทุกคนมาชมอ่าภาพบรรยากาศชมความสวยงามอยู่ที่อ่า วัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพธิ์นั่นเองเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งที่ศูนย์อยากจะพาทุกคนมาอ่าชมภาพบรรยากาศกันซึ่งอ่าล่าสุดนี่ก็จะเป็นอ่า นักท่องเที่ยวหรือว่าเขามาเที่ยวหลายเพราะว่าจะเป็นช่วงอ่าสงกรานต์ประเพณีของอ่าประเทศไทยนั่นเองนะทุกคนนี่ตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ลานนานั่นเอง อ่าสุดท้ายนี่ศูนย์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อนอกจากได้ก็อย่าลืมอ่า กดติดตามสำหรับ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองส่วนร้านร้านนี้นี่จะเป็นร้านหน้าของวัดโพธิ์นั่นเองจะมีเพิ่นเพิ่นจะมีประดับแบบ อ่า รถหลอกเล่าเรื่องนะทุกคน สุดท้ายนี้ซุนก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะจะได้กัน พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย